สวัสดีครับ My honored media guests and friends, thank you very much for joining today for launching event of the world first 6 motion inverter direct drive front-loading washing machine. As Thailand is #1 washing machine manufacturer for 10 consecutive years.
ระพีสวัสดีค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านผู้บริหารนะคะแบบสบายๆดีกว่า ปกติเราเจอพี่ๆสื่อในสายการตลาดนะคะ เราจะแบบคุยกันเรื่องตัวเลข วันนี้ขอแบบสบายๆ
อ๋อได้ครับ
ก่อนอื่นต้องให้คุณระพีนะคะได้กล่าวทักทายพี่ๆสื่อมวลชนรวมถึงแขกผู้มีเกียรติหลายๆท่านวันนี้มาเยอะเลยร่วมงานกับ LG ในวันนี้ค่ะ
ครับก่อนอื่นต้องขอสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่เสียสละมางานในวันนี้นะครับ
เขาบอกมีหัวหน้ากลุ่มผลิตภัณฑ์มาทั้งที ตอนนี้เท้าความกันนิดนึงดีกว่า เขาบอกว่าตลาดเครื่องซักผ้าเนี่ยนะคะมีแนวโน้มในการเติบโต ปีนี้เป็นแบบไหนอย่างไรคะ
ในส่วนของที่เป็นตลาดของเครื่องซักผ้านะครับทาง LG คาดการณ์ว่าจะเติบโตประมาณ 10% นะครับโดยที่มูลค่าตลาดมีทั้งสิ้นอยู่ที่ 13,000 ล้านบาทครับหรือคิดเป็นจำนวนเครื่องที่ 1.7 ล้านเครื่องนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่เป็นเครื่องซักผ้าฝาหน้านะฮะจะมีอัตราการเติบโตที่สูงที่สุดนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเรื่องของเทรนด์ของผู้บริโภคนะครับที่ใส่ใจในเรื่องของความสะดวกสบายนะครับในเรื่องของใส่ใจในเรื่องของสุขภาพและก็สุขอนามัยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ
ก็ผมว่าคุณผู้หญิงน่าจะเฮนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยจะต้องมานั่งปวดหัวเรื่องแยกผ้าว่าต้องซักยังไงซักอย่างงู้นซักอย่างนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ได้เขาเรียกอะไรเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับซึ่งแม่บ้านก็คงจะเลือกใช้ได้ตามคุณผู้หญิงนะครับ
อย่างนี้ต้อง
เสื้อผ้าส่วนใหญ่เนี่ยคือจะบอกแม่บ้านซักมือเกือบทั้งหมดเลยค่ะอย่างเกมเนี่ยจะดูแลขนาดถ้าสมมติเป็นเสื้อยืดเกมก็ให้ซักมือหมายถึงเสื้อยืดที่ไม่ใช่เป็นเสื้อนอนนะคะเกมก็ให้ซักมือเพราะว่าเครื่องซักผ้าสมัยเก่าที่ปั่นแบบเนี้ยค่ะ พอลงไปซักแล้วมันก็ทำให้ผ้ายืดหรือย้วยหรือบางทีอาจจะหดอาจจะอะไรต่างๆนานาค่ะส่วนใหญ่ก็จะซักมือจะเป็นส่วนใหญ่
ย้วย ใช่
โอ้คุณมอส เป็นครั้งแรกเลยนะคะสำหรับกระบวนการซักในรูปแบบ 6 ทิศทางหรือว่า 6 Motion นะคะ ครั้งแรกของโลกเลยนะคะกับ LG ในวันนี้ที่ทำให้คุณถนอมผ้าสวยนะคะ ประหยัดเวลานะคะกำจัดเชื้อโรคเพราะว่าเป็น Green Health Product ด้วยนะคะวันนี้ของ LG ได้พูดคุยนะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจในเรื่องราว
Popsicle French boy, show yourself. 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 Popsicle French boy, show.
I could stick around and get along with you. Hello, oh, oh, oh. It doesn't really mean that I'm into you. Hello, oh, oh, oh. You're alright, but I'm here, darling, to enjoy the party. Don't get too excited, 'cause that's all you'll get from me. Hey, yeah, I think you're cute.
โชว์สวยจริงๆนะคะ ดีไซเนอร์กิตติมศักดิ์ของเราในวันนี้นะคะ ผู้ออกแบบเป็น Exclusive Fashion Show สวยๆนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ และนี่คือ the world's first six motion just like hand wash ในวันนี้นะคะ ก็ได้เห็นอย่างชัดเจนแล้วนะคะ